นี่ใช่ไหมที่พวกเองชอบ <laughs> แล้วมีเยอะด้วยนะประเด็นอะ และนี่คือแมปภูเขาจาว่า เอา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 
เอื้อ
<laughs> เริ่มเกมมาก็สอบแววไม่ไหวแล้วอะเริ่มเกมมาก็เจอเมนก่อนเลยอะ
Badannya gede banget anjir, ini kenapa kamu?
เมื่อกี้เขาพูดอะไรกันวะแล้วคนอื่นมันไปไหนกันหมดวะมาเอามาให้แล้วนะไอตัวเนี้ยใครทำหาอืมแล้วนี่อะไรกันเนี่ยยืนเรียงกันซะสวยเลยอืมหน้าตาก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยเรา โคตรเหมือนอุลตร้าแมนเลย <laughs> เอาใหม่
อาจจะเอ๋
อ๋อแล้วนั่นมายังไงอะเฮ้ยน้องสาว ไปไหนคะเนี่ย เฮ้ย น่ารักนะเนี่ย แหมเล่นตัวซะด้วยดูสิ เขาน่าจะกลัวนะนะครับ เดินกันหามรุ่งหามค่ำเลยทีเดียว <laughs> เดอะแก๊งเขาทำอะไรกันเนี่ยตรงเนี้ย โห <laughs> คนอย่างเยอะเลยอืม <laughs> แถวนี้เขามีงานวัดกันนะ อืมดูดิแดนเซอร์เต็มไปหมดเลย
อุ๊ยทำอะไรกันอะ
โอ้
ดูน่าสนุกจังโยโยโย
ไม่โคตรมันเลย
โยโยโย
มันไม่มีความน่ากลัวเลยเอาตรงๆ
โยโยโย โยโยโย
<laughs> คือไอ้ที่เดินวนอยู่ตรงเนี้ย <laughs> ไม่ได้ติดใจอะไรเลยนะหาที่เติมน้ำไม่เจอตรงเนี้ยไม่รู้มีหรือเปล่าใครรู้บอกหน่อยแล้วกัน เจอสะพานแบบนี้ที่ไรเครียดทุกทีเลยบอกตรงๆ คือมันน่าจะ <laughs> น่าจะตีกลองได้นะมันดูน่าเล่นมากกว่าน่ากลัวอีกอะ แล้วนั่นมันอะไรกันวะนะ ก็บอกแล้วมันไม่น่ากลัวดูดิ
โยโยโย
โอ้โหดูแมวน้ำ
โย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 
<laughs> เออเออเอาเอาเอา
โยโยโย
เอา
โยโยโย
<laughs> ทำเป็นผับเลยอะ
โยโยโย
บอกเลยว่าอยู่ในปาร์ตี้นี่ฮอตอย่างกับ fire เลย บอกเลยว่าเจอทางนี้ไอแมวน้ำแม่งล่วงก่อนแน่นอน เอ้า เขาก็ยังเดินมากับเรานะคลิปนี้นี่เดินด้วยกันทั้งคลิปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวพักกินน้ำสักแป๊บหนึ่ง ให้มันชื่นใจ นะ <laughs> แม่แล้วแมปเดินป่ามันจะขาดพี่แกไม่ได้จริงๆนะมันทำอะไรวะนะ
โยโยโย
ก็แล้วเราก็มาอยู่ในบ้านที่เป็นบ้านใครไม่รู้นะแล้วนี่ใคร อืม <laughs> มีลัทธิ ก็อ่ะอ่ะ
ที่นี่ที่ไหนเนี่ยมาได้ยังไงเนี่ย
อืมเอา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  อะไรวะนะอะไรวะนะใครใครใครทำอะไร แล้วนี่อะไร <laughs> ทำไมมันเกี่ยวอีขนาดนั้น อะไรเนี่ย เดอะแก๊งนี่ว่ะ ทำไมอ่ะ มีอะไร หลุมหลุมอ๋ออ๋ออ๋อเอานั่นใครอุ้ย ใครเคาะอะไร ทำไมอ่ะ มีปัญหาเหรอ ไอ้นี่นี่ ก็ตอนนี้เราหลุดออกมาจากบ้าน ไอ้บ้านบ้าบอนั่นได้แล้วนะ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะข้างหน้า ก็น่าจะขึ้นเขาแล้ว หลุดก็บ้าแล้วมันหนักกว่าเดิมอีก <laughs> คราวนี้มาเป็นลาวาเลย โอ้ยแม่งเอ้ย และแน่นอนในเมื่อคลิปเรามีแมวน้ำเนี่ย มันก็จะต้องมีตอนที่เราได้ยืนรอแมวน้ำข้ามฝั่งอย่างแน่นอน ไม่ผิดหวังแน่นอนอะใครชอบ ใครชอบดูคนอื่นทรมานอะ
ดื๊บจ๊ะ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 
หวังว่าจะชอบแล้วกัน
จ๊ะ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 
ดูทรงแล้วกูได้อยู่อีกยาวนั่นเนี่ย ถ้าแมปยังไม่จบอะ คือจริงๆตรงนี้จะไม่ต้องเติมน้ำแล้วก็ได้นะ เพราะว่ามันถึงข้างบนแล้ว นะครับ และในที่สุดเราก็มาถึงข้างบน <laughs> ต้องขอบคุณแม่สาว Bye for Dad ด้วยนะ นะครับ เดินมาเป็นเพื่อนกัน นะ เผื่อมาดูคลิปนี้ก็ thank you <laughs> ดูแมวน้ำมันทำ
ถ่ายรูปจ้าถ่ายรูปได้นะจ๊ะถ่ายรูปจ้า
<laughs> ตัวมันปั่นจริงๆนะเว้ย แล้วดูมันไปยืนถ่ายรูป
ถ่ายรูปจ้าถ่ายรูปได้นะจ๊ะถ่ายรูปจ้า
โอเคคลิปนี้หวังว่าจะชอบแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ บ๊ายบาย บาย